สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาพบกัน คลิปนี้เป็นคลิปแรกของพวกเรานะครับ จะ
ชื่อว่ายังไม่ได้ตั้งชื่อ
แน่นสิค่อยว่ากันโอเคจัดไป ตอนนี้ตะลงตะหลิวก็มีนะครับ เอาง่ายๆ โอ้โห วันนี้ทำอะไรครับคุณตัวครับ กะเพราหมูกรอบนะครับ
กับแกล้มอย่างเดียวครับ
เนี่ยดูแดงแดงแดง ไข่เป็ดไข่เป็ดไข่เป็ดจาก สวนผมเอง มันแม่ให้ตะหลิวหาอะไรมาเลยครับตอนนี้ ทุลักทุเลมากครับ
ต้องโทษ ชุดหม้อนะครับไม่มีตะหลิวครับ
ตอนนี้ก็เริ่มติดกระทะแล้วครับแดกได้ไหมครับวันนี้โอ้ โห
รสจัดฟัดบึ้ม
วันนี้กับข้าวรอบดึกครับรอบดึกเรามาออกค่ายอยู่แถวบ้านเดือนิดนึง แก้นิดนึง
จานอยู่ในกล่องครับ นำเสนอกล่องนะครับราคาไม่แพงครับ 1,700 ครับ
นี่ไม่แพงนะครับ 1,700 ทำเองครับ handmade แดกไม่ได้นะ ตอนนี้ผมจะใช้ช้อนในการ ทำข้าวนะครับไม่ได้เก่งได้อะไรนะครับแต่ตอนนี้หา ตะหลิวไม่เจอนะครับ กระทะเทฟลอนนะครับ ติดกระทะใช่ไหม ไข่ดาวได้แล้วนะครับ ต่อไปจะผัดกะเพรานะครับรีวิวของสักหน่อยนะครับในกล่อง แล้วเดี๋ยวไปกะเพราใส่กับกระทะนี่เลยครับ ได้มา นิดๆหน่อยๆ
อะไรนะรูอะไรนะกระทะนะรูอะไรนะ
กระทะรูไหนครับ ตอนนี้ตะหลิวแถมมากระทะนะครับผมใช้ตะหลิวนี้ผัด อร่อยไม่อร่อยไม่รู้ แต่ครกนี้ไม่ได้แถมนะครับแต่สาก กับครกยังไม่เท่ากันเลยนะ หมูกรอบนี่ทำมาจากบ้านนะครับ มาเพื่อที่จะผัดหมูกรอบให้กิน ทำพริกกับกระเทียมเรียบร้อย ไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวจะโคเลโคเลใส่กันนะครับกินแบบบ้านๆนะครับ ด้วยความที่ผมตำใบกะเพรากับดอกกะเพรา ใส่กันในนี้แล้วนะครับเผ็ดๆหน่อยนะครับ
จัด
จัดรสจัดรสจัดนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาปรุง <coughs> พวกนี้ใส่ในกันเลยนะครับนี่น้ำตาลเขาให้ผงมาแบบนี้นะครับ
อันนี้มด
เดี๋ยวมดมันจะขึ้น
นะครับต้องมัดครับ
ตอนนี้แกะยังไงครับแกะไม่ออก
กัดเลยครับกัดเลยครับ
เดี๋ยวมองเห็นเนี่ย น้ำตาลไม่ต้องใส่เยอะนะครับเดี๋ยวมันจะหวานไม่อร่อยนะครับกะเพรามันต้องเผ็ดเผ็ด อันนี้ใส่แค่ตัดรสเฉยๆนะครับ ใส่ไปเลยครับใส่ตัวนี้เลย
หลายพูดหลายพูดหลวงพี่
เราไม่ต้องใส่เยอะนะครับแค่นี้ผงชูรสเราไม่ใส่นะครับเพราะหาไม่เจอไปซื้ออยู่ร้านไม่มี
มี
เอาใส่นะนิดนึงแล้วแต่นะครับตอนนี้ก็รสดีก็กลายเป็นก้อนเลยครับ ใส่สักหนึ่งก้อน <laughs> ถุยอย่างนี้นะได้แค่นี้ก็เอา ส่วนหมูกรอบเราจะใส่ตอนสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเราจะมาผัดใส่กันนะครับ
สุรสสุรสอย่าหลงเออ
เอามีชูรสนิดนึง ชูรส นิดเดียวนะครับเราไม่ใส่เยอะ แค่นี้พอ น้ำปลานี่ใส่ตอนสุดท้ายยังไม่เปิดขวดเลยนะครับ เปิดนิดหน่อยใส่ให้ได้กลิ่นหน่อยนิดนึง เมื่อกี้ผมเอาอะไรมาบ้างผมก็ลืมไปแล้วนะเอามีซอสด้วยนิดนึง ใส่ไปนิดนึง อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับเดี๋ยวไปใส่เยอะมันจะไม่อร่อย
เค็มครับเค็ม
มันจะเค็มครับนี่ใส่หยอดๆไป
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อ่ะ พอดี วันนี้เรามีเครื่องดื่มนะครับ ไม่ได้โฆษณาครับตาสิงนิดนึง ใส่พอซ่าๆ
อันนี้
เดี๋ยวคลิปนี้จะขึ้น YouTube นะครับพอดีเปิดช่องใหม่นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ พร้อมกับคุณตุ๋ย ไม่รู้ช่องไหนกำลังหาอยู่ ตอนนี้เราปรุงโคเลใส่กันหมดแล้วนะครับ น้ำมันมันไม่มีนะครับใส่น้ำมันไปด้วย นิดนึงครับ ใส่นิดเดียวพอนะครับ อย่าใส่เยอะ ตอนนี้ตะหลิวผมใช้ตัวนี้นะครับ ตะหลิวแถมมากับกระทะ
อันนี้ก็เรียกว่าตะหลิวบ้าบอคอแตกครับ
ตอนนี้จะเปิดแก๊สครับ
อร่อยมากเลยครับ
ยังไม่ทำไม่เสร็จครับค่อยๆคนไปให้กะเพรา มันสลดก่อนนะครับ เราจะกินแบบทุลักทุเลหน่อยนะครับ ที่จริงเตาแก๊สอะไรก็มีหมดนะครับ แต่เราจะรีวิวเตาแก๊สนี้ก่อน
ลัคกี้เฟรมครับ
นี่ครับ
การันตีว่าไฟแรงแน่นอน
กะเพราไม่โคตรเยอะเลยครับตอนนี้ กระโดดไปขึ้น เมื่อกี้ก็เพิ่งเจียวไข่ไปนะครับ
เป็นไงครับ
ก็เกือบไหม้ครับ ตอนนี้เราก็ผัดให้มันสลดก่อนนะครับนิดหน่อยนิดหน่อย โอ้แต่มันร้อนจังเลยครับลดไฟนิดนึงครับ
รถไฟต้องไปศรีสะเกษครับแถวนี้ไม่มีรถไฟครับมีแต่รถบัสครับ
แล้วรถไฟแต่บุกขันไม่มีเนาะครับเนาะ
ใช่ใช่
ขอผักสลัดหน่อยนะครับ
ทำไงต่อครับเททิ้ง
ยังครับไอ้ผักสลัดหน่อย เรามีหมูกรอบของเรานะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปคลุกใส่กัน
แล้วก็เอาหมูกรอบให้หมากินใช่ไหมครับ
เฮ้ยยังครับ ใส่หมูกรอบเข้าไปครับวันนี้หมูกรอบเตรียมมานะครับ อย่าลืมนะครับตะหลิวนี้ใช้ได้ดีนะครับ คนๆใส่กันไป อร่อยไม่อร่อยไม่รู้ครับ แต่ก็ พยายามให้มันอร่อยนะครับ ต้องผัดใส่กันโอ้หอมแล้วครับกลิ่นหอมครับส่งไปถึง พี่น้องทางบ้านหรือเปล่าครับ เอาเร่งไฟหน่อยครับ กะเพราหมูกรอบนะครับกะเพราหมูกรอบ อร่อยครับหมูกรอบทำเองครับ
แซ่บๆครับ
จัดแจงครับผักให้ ผักมาสลัดนะครับถ้ามีหอมหัวใหญ่สักหน่อยก็ดีนะครับตอนนี้ไป
ไม่มีครับตอนนี้มันดึกครับ
มันดึกแล้วครับ ไปซื้อเขาก็ไม่ขายอะไรให้ผมเลย พอร้อนเนี่ยปิดแก๊สครับ
ฝาต้องปิดไหมครับ ไม่เกี่ยว
เนี่ย
โอ้โหหน้าตาสุดยอดครับ
แล้วก็
มาตรฐาน
ใส่กับไข่ของเราครับเอาถ่ายหน่อยครับคุณตุ๋ย
จวดจัดครับ
ใส่หน้ามันหน่อย ครับ กะเพราหมูกรอบไข่ดาวเฮ้ ข้าวมีไหมไม่มี
ไม่มี
ใครว่ากัน กระทะ กับ ตะหลิวมาพร้อมกันนะครับใช้ด้วยกันโอเค
เป็นไงครับกระทะเป็นไงบ้างครับ
โอ้โหใช้ยาขิบหายเลย ตอนนี้รอให้คุณตุ๋ยไปล้างครับอ่ะ เป็นไงครับคุณตุ๋ย
อร่อยมากเลยครับ
อร่อยมากเลย
ไม่ที่ซื้อมาเนี่ยอร่อยมากเลย
อร่อย สรุปแล้วที่ทำเมื่อกี้นะ
ยังไม่ได้ชิมครับ
ยังไม่ได้ชิม
เดี๋ยวต้องลองดูก่อน
ลองดูนิดหนึ่งครับคุณตุ๋ยครับ ยังไม่ใช่มัน
เหนียวครับเหนียวครับ
จานครับจาน
โอ้จานวะ
นี่ครับไข่ดาวที่ทอดไปกับ กระทะเล็กๆเมื่อกี้นะครับเหมือนกับมีคะน้าหมูกรอบข้างๆกันนะฮะ
ขออนุญาตใช้มือนะครับ เพราะไม่สนิทครับ
ไม่สนิทกันนะ
ไม่เสริมนะครับ
เรื่องของเรื่องก็ ไข่ดาวมันกินได้อยู่ครับ ส่วนผักกะเพราไม่รู้ <laughs> โอเคครับ เป็นไงครับเป็นไงครับ
อืม
เยี่ยมมากเลยครับ กดแชร์กด
อืม
Subscribe
ใบมะกรูด
กดใจ
<laughs>
Subscribe อะไรหมดนะครับรอดูช่องของเราต่อไปนะครับแต่นี้เป็นคลิปแรก EP แรกนะครับ ค่อยว่ากันอาจจะทุลักทุเลหน่อย คนถ่ายจะเมา ขอบคุณมากครับ